สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Aof Story นะครับ วันนี้ไม่มีคลิปอะไรแบบสนุกสนุกนะ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์วันซวยๆของคนดวงซวยครับ เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นแบบเมื่อกี้นี้เลย เหตุการณ์มันมีอยู่ว่าผมจะลง Windows ใหม่เลย แล้วโน้ตบุ๊กของผมอ่ะ มันจะมีตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู กับตัว Windows เอ้ย ตัว Hard Disk แล้วสิ่งที่ซวยก็คือ ผมเก็บคลิป ไปสวนลุงโทนี่ แกล้งเป็นแฟนไปเที่ยว แล้วก็อีก สองสาม คลิปอะที่ผมไปถ่ายไว้อยู่ใน ฮาร์ดดิสก์ จุดพีคก็คือตอนที่ผมลง Windows ผมลงใส่ฮาร์ดดิสก์เว้ย มันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะ ถ้าผมพูดจริงๆก็คือมันเป็นความผิดพลาดที่ผมไม่ได้ดูความจำของตัวฮาร์ดดิสก์เลย มันผิดพลาดตรงที่ว่า ผมดูแค่คำว่า new volume เว้ย แต่ว่านั่นแหละ เพราะว่าผมเคยติดตั้ง Windows เอง แล้วตอนนั้นผมก็เสียบ Windows เอ้ย เสียบ Hard Disk มาใหม่ มันก็ขึ้นว่า new volume new volume คือไฟล์ใหม่หรือแบบอะไรใหม่ๆที่เข้าเครื่องอ่ะ มันจะขึ้นว่า new volume แล้วความผิดพลาดของผมก็คือผมมือไว ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดูเลยว่าไอ้ new volume ที่มันขึ้นอ่ะ มันเป็น hard disk แล้วผมก็เลยจัดการ format new volume แล้วก็ลง Windows คือแบบ คือแบบมันจุกอ่ะ เออ แม่งซวยจะจัดเลย ผมโคตรเสียดายคลิปนะ แต่ไม่เป็นไร ถึงคลิปจะหาย ผมว่าผมถ่ายใหม่ได้ แต่ที่มันหายไปแล้ว แล้วมันคืนไม่ได้ก็คือคลิปที่ผมไปถ่ายมา มันทั้งมีความสนุก อาจจะมีความสนุก ความเศร้าอะไรต่างๆ และที่สำคัญก็คือ ผมไปถ่ายคลิปกับคนอื่นมา ผมก็ขอโทษด้วยที่แบบมันหายไปแล้วมันลงไม่ได้อะ ที่แม่งซวยจัดเลยอะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มา มาเราแบบ มาบอก วันซวยๆ ที่มันซวยจริง มันซวยเพียงเพราะข้อ มันซวยเพียงแค่คุณประมาทเพียงเสี้ยวเดียว ผมประมาท เพียงแค่มันขึ้นว่า new volume ผมกด format แล้วลง Windows ใหม่ แล้วมันก็หายไปหมดเลย แต่มันมีความมองตรงกันข้ามก็คือ ผมก็มองว่า มันคือประสบการณ์ ผมมองว่า คราวหน้าผมควรซื้อตัวสำรองข้อมูลมา เพื่อที่แบบ ผมจะลง Windows ใหม่ หรือเครื่องมีปัญหาอะไร อย่างน้อยข้อมูลก็ยังอยู่ในตัวสำรอง ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เป็นการแบบ ระบายแล้วก็แบบ มาบอกวันซวยๆ ให้ทุกคนได้รู้ แล้วก็ เอาไว้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้เป็นคลิปเตือนใจตัวเอง ว่าควรหาอะไรสำรองข้อมูลไว้ ไม่มีอะไรแล้ว